ตกจน รถสิแล่นบ่ได้เลยแม่ มันหนักตกหนัก จนได้ไม่หนาวหลายจนได้คนไปเปิด ให้แอร์อุ่นให้แม่ เนี่ย หัวกะสิเลือดมันสิขึ้นมาเนี่ย
อาจารย์สุเครอแม่อยู่เด้ <laughs> เพิ่นรออยู่เพิ่นรอเพิ่นรอ ไปส่งไอ้ฮอดสนามบิน มันก็นั่งขมออยู่บอกให้นั่งเก้าอี้ก็บ่กล้านั่งนั่งพื้นขมออยู่ นั่งคนละที่หรอกลูกแม่ก็บอกเพิ่นก็บ่นั่ง ทุกสู้ทุกมื้อแม่มองไปมันสิขาว มื้อนี้มองไปมื้อนี้ก็เหลือง มันเป็นที่ตาบ่หรอ มื้อนี้มองไปในเหลืองเบิดนี่ ซุมื้อมันสิขาวจั๊วะไปหมดมื้อนี้เหลืองเบิดเลยเหลืองคือขมิ้นเลยเนี่ย เออ เอาวันวันวันนี้มัน <laughs> อย่าเพิ่งได้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ได้ยังลูกพูดได้ยัง เออเออเออ วันนี้ ไปถวายทองคำหลวงพ่อ หลวงพ่ออินถวาย สันตุสโกวัดป่านาคำน้อย ลูกธรรมก็คืออาจารย์สุขเคคณิตศาสตร์สุขเค ที่กรุงเทพมา ได้ถวายทองคำสองบาท ทองคำหนักสองบาท แล้วก็ปัจจัยหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยนะ รวมของสถานธรรมเราด้วย ลูกๆทุกคน ให้มาก็แม่ก็โมทนา สาธุกับลูกทุกคนด้วย ของอาจารย์สุเพผมก็ดีอกดีใจได้ถวาย พระทันตทันตธาตุ อัฐิทันตธาตุของหลวงปู่แหวน แล้วก็ เหรียญหลวงปู่แหวนที่เขามัดติดกันไว้ของเก่าแก่ตั้ง ได้มาจากผู้เฒ่าอายุเก้าสิบกว่าปี ไว้ในเก็บไว้บรรจุใน เจดีย์บุรพาจารย์วัดป่านาคำน้อย ท่านก็ดีใจนะหลวงพ่อก็เมตตา ไม่มีคณะอื่นมีแต่พวกเราคนอื่นมีประมาณสองสามคนเขาไปแป๊บเดียวเขาก็ลงมาหมด มีแต่คณะของพวกเราหมด ท่านก็เมตตามากท่านก็ถามแม่อันดับแรกรู้ไหมท่านถามแม่ว่าไง <laughs> อ่าอยู่ที่ <laughs> มีมีไม่กี่กี่กี่คนท่านว่ายี่สิบผู้ <laughs> ท่านว่าไงนะ
รวยรวย
ฮะ
เขาบอกว่า ยายรวยค่ะ
เออว่าแม่รวยว่างั้น <laughs> ว่าคุณแม่คุณแม่รวยว่างั้นว่าพัดโทรวยจังไดเนาะบ้านนี้ <laughs> ท่านก็อารมณ์ดีมากหลวงพ่อก็พูดอะไร หลายหลายอย่างให้พวกเราฟัง ท่านก็พูดเรื่องการสร้างเจดีย์อะไรหลายอย่างตั้งแต่บ้านตาดจนมาถึง เจดีย์บุรพาจารย์นั่นแหละเราให้ฟัง เราก็นั่งฟัง โอ้ดีๆท่านไปทีไรท่านก็เมตตาพวกเราลูกๆทุกคน ก็กราบเรียนท่านว่าไม่ได้มาหมดทุกคนหรอกเจ้าค่ะมานี่มาเหลืออยู่สถานธรรมหกคนใช่ไหม เพราะพระพระ เออไม่ใช่ อาจารย์สุเค เพิ่นก็นิมนต์หลวงพ่อไปรับ อาอัฐิ ของ พ่อแม่ครูอาจารย์หลายองค์อยู่ที่ สถาบัน สุขศรีลมสถาบันสุขเคศรีลมท่านแต่ท่านไม่ได้รับปากนะท่านก็อยู่เฉยๆมันยังไม่รับปากอ่ะ ไม่รับปากก็ไม่เป็นไรอาจารย์สุขเคบอกว่า ถึงเวลาผมใกล้ๆเวลาท่านจะเปิด เปิดรับเอาของ บรรจุ ผมจะเอามาเองก็ได้มา ลูกๆทุกคนที่ ส่งปัจจัยมาไปถวายแม่ก็ถวายเลย หลวงพ่อให้เรียบร้อยทุกคน แม่ก็อนุโมทนากับลูกทุกคนนะวันนี้ อาจารย์สุขีมันก็คอยฟังธรรมะแม่วันนี้นะ <laughs> แต่ฮะ
จ้าเขามาฟังแล้วค่ะ
เขามาฟังแล้วใช่ไหม <laughs> มันคอยว่า วันนี้คุณแม่เมตตาผมหน่อย แต่แม่ก็บอกว่าธาตุขันธ์มันไม่ค่อยดี นั่งรถนานมันดูอะไรมันจะเหลืองๆไปหมด เสียงก็ไม่ดีแล้วแหละฟังเสียงก็รู้เพราะว่า มัน มันไม่ดีธาตุขันธ์ก็ช่างมัน กายอันหนึ่งจิตอันหนึ่งอยู่แล้วแหละไม่ได้เกี่ยวกัน ไม่ได้เกี่ยวกันเลย ให้ลูกๆตั้งใจฟังกันแล้วกันวันนี้เป็นธรรมะ หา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 ฟังยากนะ ที่อาจารย์ ที่ลูกขอร้องแม่มา เป็นธรรมะที่หาฟังยาก คุณแม่เมตตา ผมหน่อยว่างี้ นะแต่ให้ออกอากาศ ให้ให้คนทั้งหลายให้ผู้ที่ปฏิบัติธรรมทั้งหลายได้ฟังด้วยว่างี้นะ แม่ก็รับปากถ้าแม่ถ้าแม่มาทันนะนะ แม่ก็จะพูดธรรมะกันนี่แหละได้ว่างี้ มันก็คอยฟัง บันไดขั้นที่หนึ่งไม่มีปัญหาขั้นที่สองขั้นที่สาม อันนี้แหละสำคัญบันไดที่เราจะก้าวขึ้นไป การประพฤติปฏิบัติธรรมมันไม่ใช่ธรรมดาระหว่าง บันไดขั้นขั้นที่สอง หนึ่งสองไม่มีปัญหาพอจะก้าวขึ้นขั้นที่สามนี้แหละสำคัญที่สุดสำหรับนักปฏิบัติธรรม นะ ขั้นที่สองมันก็มีไม่มีอะไรมากทำราคะโทสะโมหะให้ลดลง ให้ลดลง มันก็ลดลงอ่อนลง กว่าพระโสดาบันมันก็ธรรมดา มันไม่มันเหมือนชาวบ้านธรรมดานี่แหละเพียงแต่ท่านเป็นผู้ที่มีศีลศีลห้า ของท่านศีลรักษาท่านเท่านั้นเองท่านเห็นการเกิดดับของขันธ์ห้าอยู่ตลอด ในขั้นหยาบไม่ใช่ขั้นละเอียด นะขั้นที่สองเก้าขึ้นขั้นที่สามนี่โหอันนี้สุดยอดนะ ต้องพิจารณากายให้มันรู้แจ้งเลยให้มันเห็น ด้วยปัญญา ถ้าเห็นด้วยปัญญาไม่ละเอียดเราจะถอนอุปทานกายกับจิตอุปทานกายกับจิตมันยึดมั่น ต่อกันมันยึด อย่างชนิดเหนียวแน่นเลยทีเดียว ถ้าเราไม่ได้ ปฏิบัติภาวนาอย่างต่อเนื่องหรือ ผู้ที่ ไม่มีปัญญานี่ก็ต้องเข้มข้นเอาจริงๆผู้นี้ผู้ที่มีปัญญามาก ฟัง ฟังแล้วจะเข้าใจง่ายเพราะมีปัญญามาก เพราะฉะนั้น คนไหนก็ช่างเราจะข้ามพิจารณากายเนี่ยเราจะข้ามไปหาจิตเลยเนี่ยมันข้ามไปไม่ได้ เราต้องพิจารณากายจนช่ำชองจนชำนิชำนาญ จนจะเห็นร่างกายของเรา แล้วแต่จะเป็นอสุภะชนิดไหน จะเป็นเห็นเป็นกระดูก หรือ จะเป็นเน่าเฟะ หรือจะเป็นธาตุอะไรก็ตามแล้วแต่จริตของใคร แต่สำหรับแม่อาจารย์อยากฟังสำหรับของแม่ ของแม่เนี่ยมันพิจารณาอสุภะจนช่ำนิชำนองในในในการร่างกายเน่าเปื่อย หลังจากนั้น มันจะเปลี่ยนของมันเองอันนี้แม่จะย่อย่อหน้าให้ลูกฟังนะแม่จะพูดเต็มๆไม่ได้เพราะธาตุขันธ์มันไม่มันไม่ค่อยดี สำหรับแม่เนี่ยอสุภะมันวางไปหลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนมาเป็นอสุภะแบบกระดูก เดินจงกรมอยู่ดีๆมันก็จะมองเห็นเดินอยู่ธรรมดาธรรมดาของเราพิจารณาร่างกาย ของเราเห็นร่างกายเป็นของเน่าเปื่อยนี่แหละ หลังจากนั้นมันจะเปลี่ยน เดินอยู่ดีๆขณะนั้น เดินจงกรมได้ประมาณสัก เจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมง ประมาณนี้แหละพอเดินแต่ แต่เช้าเข้าทางจงกรมแต่แต่เช้า จนถึงเที่ยง ทำไมถึงรู้ไม่มีนาฬิกา เดินจนถึงเที่ยง เราก็เดินอยู่กับ อสุภะเมื่อก่อนอสุภะแบบเน่าเปื่อยอสุภะชนิดนี้มันเป็นโครงกระดูกอันนี้อยู่ๆมันจะเปลี่ยนพึบ ขึ้นมาเป็นโครงกระดูกเดินได้ โครงกระดูกเดินอยู่ด้วยกันเราตกใจนะเหมือน อ่า เราเดินอยู่ดีๆเราไม่ได้พิจารณา ไอ้กระดูกสักหน่อย เราพิจารณา ร่างกายเน่าเปื่อยของเราต่างหาก อยู่ๆมันก็เปลี่ยนมาเป็น กระดูกเดินได้ พอเขาเห็นกระดูกมันเดินไปข้างหน้า เดินไปแล้วเอ๊ะมันก็สงสัย แม่กลัวไม่เป็นอยู่แล้ว มันก็สงสัยว่าโครงกระดูกที่เดินได้เนี่ยมันเป็นของใครอะ โครงกระดูกอันนี้มาจากไหนอะ พอสงสัยอย่างนั้นเขาก็หันหน้ามาโครงกระดูกอะแต่มือสำรวมอยู่อย่างนี้นะ ถ้าเดินอยู่กลม มือสำรวมอยู่เอ๊ะทำไมสำรวมเหมือนเราพอหันหน้ามาปุ๊บมันก็เป็นเราจริงๆในในความเข้าใจนั้นอ๋อ กระดูกโครงกระดูกของเราเอง หลังจากนั้นก็เดินตามปกติเขาก็เดินอยู่จากนั้นแหละ เดิน เรามองไปตรงไหนก็เห็นหมด มองไปเห็นเด็กเล็กเด็กน้อยก็มีแต่โครงกระดูกเดินได้เห็นพระไม่เห็นจีวร ห่มนะ ไม่เห็นหนังเห็นเนื้อเห็นแต่กระดูกเดินได้หมด จะไปตรงไหนเห็นหมด ตลอดไปเลย นี่แหละเขาเรียกว่าเห็นด้วยปัญญา ไม่ใช่เห็นด้วยสัญญา ปัญญาในอริยสัจจะเห็นลักษณะนี้ อ่าเราลืมตาอยู่ใช่ไหมล่ะ เราเดินจงกรมใครหลับตา ทำไมมันเห็นชัดขนาดนั้นนี่ตาอันนี้เนี่ยตาตาปัญญาเนี่ย เรื่องตาปัญญามันจะเห็นชัดเจนแจ่มแจ้ง เห็นอยู่ตั้งนานนะ เดินอยู่ด้วยกันไปไหนมาไหนอยู่เดินอยู่ธรรมดามก็เห็นจะไปไหนก็ช่างหลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็นไอ้โครงกระดูกเดินได้เนี่ย เห็นเด็กเล็กเด็กน้อยเนี่ยมันบางบางทีมันก็นึกขำนะ เห็นเด็กน้อยมันเดินต้องเด้ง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 เห็นหมดเลยผู้ใหญ่ก็เดินแบบผู้ใหญ่โครงกระดูกผู้ใหญ่เห็นเด็กมันก็เดินเนี่ยเห็นไหมมันไม่ใช่ธรรมดาในขณะที่เราเห็นนี่เขาเรียกว่าเห็นด้วยปัญญาในอริยสัจ มันจะเห็นลักษณะนี้ถ้าเราไม่ได้เห็นปัญญาในอริยสัจมันจะไม่เป็นอย่างนี้ ที่แม่พูดทุกครั้งไปลูกๆก็เคยได้ยินว่าหลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็น อ่าเราเดินจงกรมเราเห็นได้ยังไงเราใครหลับตาล่ะเราไม่ได้หลับตาเราจะไปไหนมาไหนเราก็ไม่ได้หลับตา แต่ตาเนี่ยตาปัญญาตาในของเราเห็น อยู่ตลอดเราไม่ได้เห็นหนังเห็นเนื้ออะไรเลย มันเห็นอยู่ตั้งนาน จนกว่ามันจะอิ่มมันจะพอเพราะมันอิ่มมันพอแล้วหลังจากนั้นก็ เดินจงกรมอีกถ้าเดินจงกรมอีกเหมือนเดิม นะถ้าเดินจงกรมอีกเหมือนเดิมโครงกระดูกกงนั้นนะมันก็เดิน เดินด้วยกันเดินไปหลังจากนั้นมันก็จะหยุด เรานี่แหละหยุดพอหยุดโครงกระดูกก็หยุดหยุดแล้วก็หันหน้า อ่าพอหันหน้ามา โครงกระดูกอันนั้นเราพิจารณาอยู่ จ้องอยู่นะเราไม่ได้ใช้ปัญญาพิจารณาอะไรเลยนะจ้องเฉยๆ จ้องดูโครงกระดูกนั้นนะอยู่ๆโครงกระดูกนั้นเคลื่อนเข้ามาสู่จิตพวก ปล่อยทันทีแล้วปล่อยอสุภะที่เราเคยเห็นทั้งเน่าทั้งเหม็นทั้งโครงกระดูกมันจะปล่อยกลายมาเป็นตัวจิตซะเองว่าเป็นโครงกระดูกนั้นนั่นคือตัวจิตจิตของเรานี้เองเป็นโครงกระดูกที่เข้ามาเคลื่อนมันเข้ามาสู่จิตอ๋อ ทันทีเข้าใจทันทีว่าอสุภะภายนอกมันก็ปล่อย ทันที นี่แหละเขาเรียกว่า เข้าขึ้นบันไดขั้นที่สาม สันทิฏโกจะประกาศบอกเราทันทีว่าขณะนี้จิตเราเคลื่อน เข้าสู่ขึ้นบันไดขั้นที่สามทันที ในขณะนั้นเป็นเวลาเที่ยงพอดีแล้วพอเราดูเงาของเรา ดูเงามันไม่เห็นไงเงามันตรงพอดี คุกเข่ากราบในขณะนั้นดูภูหินร้อยก้อน ขณะนั้นเดินจงกรมอยู่ภูหินแล้วก้อน มันเป็นอยู่ภูหินแล้วก้อนตอนนั้น อันนี้เป็นอันว่าขึ้นบันไดขั้นที่สาม เหลือจากนั้น ร่างกายที่เราเคยเราพิจารณาอสุภะของเน่าเปื่อยหรือโครงกระดูกหายไปเลยโดยเราไม่ได้ตกแต่งสิ่งเหล่านั้นเขาจะหายไป เขาก็จะปล่อยของเขา เหลือแต่เข้าสู่จิตล้วนๆเขานี่นะเข้าสู่จิตล้วนๆอันเน่าๆเหม็นๆเราเคยอยากจะเห็นเขาก็จะบอกว่าพิจารณาอีกทำไม มันรู้แล้ว สิ่งเหล่านี้เรารู้หมดแล้วไม่ต้องพิจารณาอีกเพราะเรารู้หมดแล้วเขาก็จะบอกอย่างนี้ทันทีเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องพิจารณากระดูกต่อไปอสุภะเน่าๆเปื่อยๆไม่ต้องเลย วางหมดแล้วนี่เขาเรียกว่ากายกับจิตมันเป็นอุปทานต่อกันมันจะขาดออกจากกันมันขาดลักษณะนี้แหละ อืมมันขาดลักษณะนี้หลังจากนั้นเราก็ พิจารณาเรื่องจิตจิตของเรามันจะว่างมันไม่ใช่ว่างธรรมดานะ เรามองใครก็ช่างทะลุไปหมดมองทะลุมองภูเขาลูกใหญ่ขนาดไหนทะลุหมดเลยมองไปตรงไหนมันว่างมันทะลุไปหมดมันไม่มี คนอย่างเงี้ยไม่มองคนอย่างเงี้ยมันจะไม่เห็นนะเมื่อก่อนมันเป็นกระดูกใช่ไหมอ่ะ อันที่กระดูกหายหมดแล้วว่างเลย มองไปทะลุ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  มองไปตรงไหนจะ หนาแน่นมากมายขนาดไหนทะลุหมด นี่จิตของเราขณะที่เข้าสู่ นามธรรมเข้าสู่ไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาล้วนๆเข้าสู่จิตอันเดียวเป็นลักษณะนี้เมื่อเขาปล่อยกายของเขาแล้ว มันขาดจากกันแล้วกายกับจิตมันพันกันขาดจากกันแล้วเนี่ยเขาจะไม่สนใจเราจะกลับมาลองดูว่ามันจะพิจารณาร่างกายได้อีกไหมเขาจะบอกทันทีเลยมันรู้แล้วมันเห็นแล้วหยุด ไม่ต้องไปพิจารณาอีก นี่เขาบอกเอง นี่การภาวนาให้ รู้ในเรื่องของกายชัดเจนแจ่มแจ้งว่ากายของเรามันไม่ใช่ของสวยงาม ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เมื่อเราเข้าใจเนี่ยโลกนี้มันถึงเป็นของว่างวันว่าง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 ไม่ใช่ว่างธรรมดามันว่างมองทะลุทะลวงไปหมด หลังจากนั้นก็ปัญญาของเรารวดเร็วสติรวดเร็วเลยไม่ได้อยากกินไม่อยากนอนแล้วค่ะเนี่ย อ่ากินก็ไม่อยากกินนอนก็ไม่อยากนอนพูดกับใครก็ไม่ได้ละ ความเพียรของเราจะหมุนเป็นธรรมจักรเลยในลักษณะนี้พอก้าวขึ้นสู่ขั้นที่สาม อ่าแต่ขั้นที่สี่ไม่ยังไม่พูดนะเอาที่สองมาถึงสามนี่แหละให้ลูกฟังซะก่อน หลังจากนั้นขั้นที่สี่แล้วค่อยพูดอีกวันใหม่ เพราะวันนี้ไม่เอาแค่นี้ก่อนเพราะจะเล่าให้ลูกฟังนี่แหละขณะที่ตัวกามราคะขาด เป็นลักษณะนี้นะ อ่า เพียงแต่ว่าเราเก็บรายละเอียดของมันก็คือเราพิจารณาคือคือยังมันมีสนิมมันไม่บริสุทธิ์พอ คือเรายังไม่ถึงขั้นที่สี่ เราก็จะ ล้างความ ล้างฝุ่นล้างอะไรที่มันยังไม่สะอาดพอเราทำไปเรื่อยมันก็จะเกิดดับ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 อย่างรวดเร็วละค่ะเนี่ยกายไม่ต้องแล้วเข้าสู่จิตมันเกิดดับอย่างเดียว นั้นเขาเรียกว่าจิตดวงนี้มันน่าอัศจรรย์ระหว่างเราพิจารณาร่างกายกับวางกายแล้วมันแตกต่างกันคนละอย่างเลย มันเป็นเหมือนคนละโลกเลยเมื่อมันก้าวเข้ามาสู่บันไดขั้นที่สามเป็นลักษณะนี้ ให้เล่าให้ลูกฟังลูกอยากฟัง แต่ วันนี้ น้ำลายเขาจะไม่มีแล้วละลูกเนี่ยเหนียวไปหมดแล้ว อ่าแม่ก็ ขอยุติเพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยววันหน้าแม่จะต่อให้ลูกฟังอย่างละเอียด นะ หมดไม่มีน้ำลายแล้ว อืมเอาแค่นี้ก่อนลูกหายใจก็ไม่ ไม่ค่อยนั่น มันลงไปนวดให้หน่อยนะ ไม่นวดไม่ไหวละ